ออกมาแล้วครับ สายหน่อยวันนี้5 โมงกว่าแล้ว ก็ ขี่รถ <laughs> ขี่รถล่องมาตามป่ายูคาชายถนน ไม่ใช่ที่เมื่อวานนะ นี่ที่ใหม่ครับ แต่ไม่มีเหมือน เมื่อวานเลย ก็เจอแล้วครับอยู่ฝั่งนู้น อยู่ก็ต้นสะเดาเล็กครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขอตีครับ อยู่ฝั่งนู้นก็ได้ เจอกระดาษเก้ากระดาษเลย เธอถ่ายด้วยถ่ายโอ้ไอ้ถ่ายคลิปเธอไม่เธอถ่ายแต่จ้องเนี่ยไอ้เนี้ย มิ้มอ่ะ เธอไม่กระจายไปที่อื่นเลย โอ้รังอ่อนโอ้น้ำสวยครับผม โอ้น้ำสวยจัดเลย น้ำสวยจัดเลยครับ ตัวอ่อน สุดยอด ครับขอตัดครับผม เอ็ง ดูลูกไฟด้วยนะ ดูลูกไฟ ต่อยหน้า
เอา
มันไม่เมาอ่ะ
นี่ค่ะ
พี่มิงอย่าประมาทครับผมโดนแล้ว นี่ยังโฉบมืออยู่เลย
ตัดยาวๆเลยแล้วก็เย่าเลยบุ้ง
ต่อยนิ้วด้วยเหอะ
หมดเลยมันก็ได้กิน
โห 3-4แม่เลยโดน
ก็มันได้กินแล้วเดี๋ยวมันก็ยิ่งต่อยใหญ่เลย
มันน้อย มันน้อย
ตัดเลยเขย่า
เราก็กลัวลูกไฟจะหล่นไปใส่ใบไม้ มา เต็มหัวเขาแล้ว5-6แม่เนี่ย
จับให้มัน เพราะมันจะได้ติด
ดูเอาเรื่อง ดุนักเหรอ
ต่อยกล้องเลยครับ
ต่อยเต็มหัวเลย
นี่ติดแกงไปเสียง
เข้ามาต่อยในโม่งเลย
เห็นเต็มไอ้ม่วงเลยอ่ะต่อยเต็มหัวเลยอ่ะ อยู่ที่หัว
ไปต่อยครับต่อย
เนี่ยให้ดูเลยเต็มหัวเลย
ต่อยเต็มหัวเลย ต่อยครับ โอ้โหต่อยจัดเลย ต่อยตาต่อยอะไร จะบวมเปล่ายังไม่รู้นะครับเนี่ย โหต้องเอาไอ้โม่งลงเลยครับ ไม่ไหวต่อยตาด้วยครับ เนี่ยครับ ต่อยโหนกแก้ม ต่อยตาครับ ผมขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ โหไม่ไหวปวดต่อยนิ้ว2 นิ้ว 3 นิ้วเลยครับ ไปสวัสดีครับผม